นำไปใส่จานได้เลยครับ นำจานขึ้นมาประกบแบบนี้ครับ แล้วก็หงายขึ้น นี่ครับ จะเห็นเนื้อปลาและก็เครื่องสมุนไพรอย่างสวยงาม ตกแต่งจานด้วยมะเขือเทศซะหน่อย แล้วก็แตงกวา เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
บ้านเราสตอรี่
สวัสดีครับ วันนี้แจ็คจะพามาทำข้าวผัดต้มยำปลากระป๋อง ไปดูส่วนประกอบกันได้เลยครับ ปลากระป๋องตากัปตันเรือ ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้ากรัม นำเนื้อปลาออกมาใช้ สอง ชิ้น ข้าวสวย หนึ่ง ถ้วย น้ำหนัก สองร้อยเจ็ดสิบ กรัม ข่าอ่อนหั่นแว่น สี่ แว่น ตะไคร้ซอย หนึ่ง ต้น ใบมะกรูดฉีก สอง ใบ หอมแดง สอง หัว พริกชี้ฟ้าหั่นแฉลบ สอง เม็ด น้ำพริกเผา หนึ่ง ช้อนโต๊ะ น้ำปลาแท้ หนึ่ง ช้อนโต๊ะ น้ำมะนาวคั้นสด สอง ช้อนชา น้ำตาลทราย หนึ่ง ช้อนชา น้ำมันพืช หนึ่ง ช้อนโต๊ะ เริ่มทำกันได้เลยครับ ขั้นตอนแรกแจ็คจะแกะปลากระป๋องใส่ถ้วยก่อน วันนี้แจ็คเลือกใช้ปลากระป๋องตากัปตันเรือ เขาจะมีอยู่ สอง ขนาด ขนาด สองร้อยสิบห้า กรัม และ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า กรัม แจ็คก็จะใช้ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า กรัมนะครับ แกะใส่ถ้วยได้เลย แล้วให้เราตั้งกระทะจุดไฟใช้ไฟกลาง ใส่น้ำมันพืชลงไป พอน้ำมันร้อนแล้ว ใส่ข่าหั่นแว่นลงไป ตามด้วยตะไคร้ซอย หอมแดง พริกจินดา ใบมะกรูด แล้วผัดให้มีกลิ่นหอม พอมีกลิ่นหอมแล้ว ให้เราใส่พริกเผาลงไป ตามด้วยน้ำปลา ผัดต่อนะครับ อืม กลิ่นหอมมากๆเลยครับตอนนี้ พอเข้ากันดีแล้วเราก็ใส่เนื้อปลากระป๋องลงไปนะครับ ให้เราคีบใส่ลงไปแต่เนื้อหนึ่งตัว ขยี้ได้เลยครับ พอขยี้เข้ากันดีแล้ว ให้เราใส่ข้าวสวยลงไป ผัดให้เข้ากัน พยายามขยี้ข้าวที่เป็นก้อนให้แตกตัวให้หมดนะครับ พอข้าวเริ่มแตกตัวหมดแล้ว ให้เราใส่น้ำตาลทรายลงไป แล้วผัดให้เข้ากัน พอเข้ากันดีแล้วปิดแก๊สได้เลยครับ พอปิดแก๊สแล้วให้เราใส่น้ำมะนาวลงไป ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน ทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนของการจัดเสิร์ฟ ให้เราคีบปลากระป๋องมาหนึ่งตัวครับ วางไว้ในถ้วยแบบนี้ ส่วนปลากระป๋องที่เหลือนี่เก็บเข้าตู้เย็นได้เลยครับ เอาไว้ใช้วันอื่น แล้วเราก็คีบพริก ใบมะกรูด หอมแดง พวกเครื่องสมุนไพรครับ เอามาตกแต่งรอบๆตัวปลา เวลาที่เราอัดข้าวลงไปจะได้เห็นสมุนไพรพวกนี้อยู่ข้างหน้า สีสันจะได้น่าทานขึ้นครับ แค่นี้ก็พอแล้วครับ ตักข้าวลงไปได้เลย ตักให้หมดเลยนะครับ แล้วก็กดให้แน่น นำไปใส่จานได้เลยครับ นำจานขึ้นมาประกบแบบนี้ครับ แล้วก็หงายขึ้น นี่ครับ จะเห็นเนื้อปลาและก็เครื่องสมุนไพรอย่างสวยงาม ตกแต่งจานด้วยมะเขือเทศซะหน่อย แล้วก็แตงกวา เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ มาชิมกันเลยครับ อืม ข้าวไม่แฉะนะครับ อืม อร่อยมากๆเลยครับ ไม่ต้องปรุงเพิ่ม รสชาติกำลังดี ไม่เผ็ดจนเกินไป ทางบ้านลองไปทำตามกันดู วันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ